สวัสดีครับ Apple ปล่อย iPadOS สิบหกจุดสี่ ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPad ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iPadOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือรอเวอร์ชันใหม่ดีกว่า เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ใหม่ล่าสุด ผลลัพธ์ที่ได้ iPadOS สิบหกจุดสี่ ตัวเต็มบน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันสิบแปด ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core เพิ่มขึ้นเยอะ แต่ Multi Core ลดลงหนักมากครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเยอะมาก จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงผลการทดสอบ สาม ครั้ง iPadOS สิบหกจุดสี่ ตัวเต็มบน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันสิบแปด ใช้แบตเตอรี่ประหยัดขึ้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iPadOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง ใช้ไป หกเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ การอัปเดตเป็น iPadOS สิบหกจุดสี่ ตัวเต็มบน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันสิบแปด นี้ ความเร็วค่อนข้างต่างจากเวอร์ชันก่อนหน้าเยอะครับ แต่แบตเตอรี่ประหยัดขึ้นนิดๆ แนะนำว่าควรอัปเดตเพื่อเพิ่มคุณสมบัติใหม่ๆ และเพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบ และปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเราด้วยครับ แต่ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกได้ว่าจะอัปเดตหรือไม่ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ